จะสอนอ่านพยัญชนะ ภาษาไทยแต่เป็นแบบลาว กอเอ๋ยกอไก่
ก็เอ๋ยก็ไก่
ขอไข่ในเล้า
ขอไข่อยู่ในเล้า
จอจานใสดี
จัดจานไขดี
สอเสือกินซีน
เราเสือกินชิ้น
ชอช้างลากไม้
เคยทางลากไหม
ยอยุงกินเลือด
ยายุงกินเลือด
ดอเด็กอุ้มหมักบาน
นอเด็กอุ้มหมักปาน
ทอทุงชาติลาว
กระทงชาติลาว
นอนกบินหนี
นนกบินหนี
ผอผึ้งตอดคน
ขอพึ่งตอดคน
ฝอฝนตกหลาย
พอฝนตกหลาย
ฟอไฟไหม้มือ
พอไฟไหม้มือ
มอแมว ลักกินปลาเขา
มาแมวลักกินปลาเขา
ยอยากินดีไข่
ยอยากินตีไข่
รอรถขับไว
รอรถขับไว
วอวีพัดเย็น
วาวีพัดเย็น
หอห่านลอยน้ำ
อาหารลอยน้ำ
หอเฮือนเฮาอยู่
พอเฮือนเฮาอยู
เย้
เย้ ใครไม่ใจ